Your son want to show something. ตอนนี้เรายังอยู่ที่ข้างบนอยู่นะคะ เดินเข้าสนามผ่านสนามฟุตบอลมา หนูจะไปของเขาทำไมล่ะลูก โอ๊ย เจอขี้กวาง ขี้กวาง เขาจะพาไปชมเวลาเขาเดินประตูแม้เพื่อนๆที่โรงเรียนเขาจะมานั่งพักเล่นกันที่นี่ ทางนู้นไปสวีเดน พาแม่มาเดินทัวร์ทูนี่ลูก อันนี้เป็นฟาร์มเขานะคะ ถึงหญ้าเกี่ยวแต่ไม่รู้นี่เขาปลูกหญ้าหรือเปล่า ทางนู้นเขา แดดกำลังออกเลยค่ะ เดี๋ยว คุณชาย พามาชมอะไรก็ไม่รู้ พาเข้าป่า ที่ที่เขามากับพวกเพื่อนๆที่โรงเรียน ที่ห้องของเขา กิจกรรมเดินป่ากันทุกวัน พฤหัส ถ้าแม่ชอบค่ะ มาดูเห็ดได้อยู่ <laughs> แต่ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ ต้องรออีก2 เดือนนะคะ ถึงจะมีเห็ด โอ้มามาลิแก แต่ว่า มันจะมีเห็ดไหมแค่นั้นเลยลูก อ๋อเป็นเหวลึก อันนั้นก็บ้านคน อันนั้นก็คือ ประจำเมืองค่ะ บ้านคนเมือง อ๋อ ที่ โรงเรียนพานักเรียนมาเดินทำกิจกรรมประจำ นั่นก็ข้างล่าง ข้างล่างนี่ก็เป็นโรงเรียนค่ะ ไม่มีเห็ดนะคะ เพราะว่ายังเพิ่งพฤษภาคมหิมะเพิ่งละลาย
Her var jeg og vennene mine. Vi var her og leke. Vi var her og leke. Og så
ลิ่นแหละตรงนี้นี่ย่างของกินตรงนี้เหรอ
Nei, vi grilla borti der, og så og så spiser vi der.
อืม อือฮึที่นักเรียนมา ย่างอาหาร
Og så
ย่างฮอทดอกกินช่วงหน้าหนาว
var det gøy.
มาประจำตรงนี้เหรอลูก อันนี้ก็ของโรงเรียนเหรอครับ เอาทิ้งไว้ไม่เอา
Det er skolen sin, mamma.
เออเอาวางไว้นั่นแหละ
Det er ikke skolen sitt, men
อ๋อ อีก มันไม่ใช่สถานของโรงเรียนสถานที่ของโรงเรียนค่ะ ส่วนบุคคลค่ะ มาถ่ายแอบถ่ายของเขาอีก <laughs> Unnskyld, jeg kan ta bilde private ค่ะ ไปลูกไป
Det her vi var på tur.
อ๋อดูกูพทูแม่ไล่ล่ะเขามากับเพื่อนเพื่อนเพื่อนกับคุณครูนะคะ เราเดินลัดตัดออกสนาม
Ja, det var langt.
ป้าป้าจอดรถรอแล้วค่ะ Går det bra da? Lykke?
Ja.
สู้ๆหายปวดยัง
Ja.
ปวดเท้า เอาวุ้น
Ja, det var vondt når jeg går sånn her.
แล้วก็หายลูกไป โอเคค่ะสวัสดีค่ะ